สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ใน Minecraft และอยู่กับ Add-on Decade นะครับผม ผมอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปให้ดูนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ผมมีธุระค่อนข้างเยอะ จะว่างทีก็ช่วงตอนช่วงเย็น แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากที่ คือบางทีก็อยากจะหาอะไรสนุกสนุกทำใช่ไหมผมก็อยากทำคลิปนะ แต่ผมไม่ได้ทำเลยนี่ก็ ที่เล่นอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นเกม ทั่วๆไปบางทีก็ไม่ได้เล่นเลย ผมก็อยากจะบอกว่าหากคนไหนที่แบบ ยังติดตามผมอยู่ก็ขอขอบคุณมากครับผมที่ไม่ทิ้งกันนะ แต่ว่าขอบคุณจริงแต่ผมอาจจะลงคลิปบ้างแต่อาจจะพูดไม่ได้นะฮะถ้าหากว่าผมถึงเวลาที่ผมสามารถลงคลิปเพราะช่วงนี้ผมก็เป็นช่วงที่ผมต้องมีธุระเยอะ โอเคครับผมเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับ Add-on Decade คือวันนี้ผมก็ จะมารีวิว Add-on Decade นะครับ ตามที่มีคนขอมาซึ่ง Add-on ที่ผมเอามาเนี่ยอาจจะไม่ ถูกใจหรืออาจจะยังไม่เป็นที่หมายปองของ น้อง น้องหรือท่านนะฮะแต่ว่าก็ที่ผมเอามาก็น่าสนใจอยู่นะฮะคือมันใช้ได้เลยจะรีวิวให้ดูนะครับผมอันดับแรกก็ นี่ เราจะเอาเข็มขัดออกมาก่อนครับผม การ์ดก็ดูน้อยๆนะคือจริงๆผมว่าร่างเนี่ยอาจจะมีไม่ครบทุกตัวก็ได้ แต่ว่ารู้สึกจะมีของ DN ด้วยนะครับผมคือ มีของทั้งของ Decade แล้วก็ DN จะมีท่าไม่ตายด้วย ตามนี้ครับคือ Add-on เนี่ยผม โหลดมาปุ๊บรีวิวปั๊บเลยผมไม่ได้ดูคลิปเลยนะครับ <laughs> คือผมไม่ค่อยมีเวลานะอาจจะไม่มีเวลาจริงๆก็ พยายามหาเวลามาทำคลิปอยู่แต่มันไม่มีไฟเลยที่จะทำคลิปก็ เท่าที่จะทำได้นะครับผมนี่การ์ดก็จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะผมก็จะรีวิวให้ดูเลยนะครับผม อาจจะมีผิดพลาดบ้าง เพราะว่าผมโหลดมาปุ๊บแล้วก็รีวิวเลย ผมอาจจะไม่รู้เลยว่าบางทีการ์ดเนี่ยมันครบช่วงหรือเปล่า ผมอยากให้ ท่านผู้ชมเอาไปรีวิวด้วยตัวเองดีกว่าครับผม ผมว่าจะ ดีกว่า อันนี้คลิปนี้ก็ขออภัยจริงๆว่าหากจะรีวิวไม่ครบนะฮะ
仮面ライド DK。
ผมก็นั่งคุมทำวิธีกลับร่างเดิมนานมากอะจนผมรู้ว่าเฮ้ย เราก็แค่กดเข้าไปตรง3.3จุด ใช่ไหมแล้วเราก็ กดติ๊กเข็มขัดออก <laughs> แล้วกลับร่างเดิม อันนี้คือผมไม่รู้ว่ามันใช่มันถูกหรือเปล่านะ แต่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมไม่รู้วิธีที่จะกลับร่างเดิม จริงๆ <laughs> โหลดมาปุ๊บคือรีวิวเลย
仮面ライド。
クウガ。仮面ライド。アギト。
โอเค ตอนนี้ผมก็ว่าผมรู้สึกว่าไม่รู้จะไปรีวิวอะไรต่อนะ รู้สึกการ์ดมันก็มีให้เล่นเยอะนะ แต่ว่าก็รีวิวไปแล้วก็ เลิกกักนะ ที่เหลือไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าใช้ยังไง เดี๋ยวผมมาลองไอเทมนี้มันไว้ทำอะไร เอ้ยมันเหมือนเป็นเพลงเลยนะ มันไม่ใช่ไอ้นั่นเหรอ ที่แปลงร่าง ร่างสุดท้ายอ่ะ เอ้ยท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเปิดเพลงหรือเปล่าเนี่ย เพลงก็มันนะ แต่ผมจะปิดยังไงอะ ฮัลโหล เอ้ย ระบบปิดมันปิดยังไง ฮัลโหล เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมไม่มีวิธีปิดเพลงครับผม ใครก็ได้ช่วยผมทีครับผม ตอนนี้ ผมปิดเพลงไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวว่าผมต้องลองฆ่าตัวตายดูนะครับ เผื่อเพลงมันจะหายไป แย่แล้วท่านผู้ชม เพลงไม่หายด้วย <laughs> โอเคเอาวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับผม ขอโทษจริงๆเลยนะที่รีวิวได้กากมาก คลิปนี้คือรีวิวกากมากเลยนะ ก็อยากให้ <laughs> ไปดูช่องอื่นเอาก่อนดีกว่า นี่คือปิดเพลงไม่ได้เลย ผมโดนลิขสิทธิ์แน่ๆเลยเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตาม บ๊ายบายครับผม